อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นั่นหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็อยู่กันใน mod ของ Fish's Undead Rising กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ สำหรับในคลิปนี้ผมก็กะว่าจะไปตะลุยในเขตไบโอมของหิมะนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเลยผมก็ได้ทำการนี่ฮะเสกอันนี้มาเลยแล้วกันก็เป็นมงกุฎของเจ้าไอ้ King Skeleton นะแต่ว่า มันจะมีโอกาส drop ก็คือ drop ได้จากไอ้เจ้า Orc Vermis นะฮะ แต่ว่าผมก็ไปฆ่าเจ้า Orc Vermis มามันก็ไม่ drop นะฮะ ผมก็เลยถือโอกาสนะฮะเสกขึ้นมาเลยแล้วกันนะฮะก็ในตอนนี้คือผมก็ต้องการทำการ craft เป็นชุดของวิติโก้นะฮะ ก็เออใช้เป็นกระโหลกอันนี้ก็เสกมาเหมือนกันนะฮะ เออมัน craft แบบไหนเนี่ย เออมันต้องใช้อันนี้นะ ผมมีแล้วแล้วก็เออ ผมเหมือนจะขาดอะไรนะอ๋อขาดเป็นอันนี้ดีกว่า เออผมมีอยู่ฮะมีอยู่เยอะเลย อันนี้ไง ได้มาจากไอ้นี่ฮะไอ้ลิงผีอ่ะอันนี้เยอะมาก แล้วก็เออได้เวลาครับกันดีกว่าฮะโอเคครับได้แล้วเอามาเลยเป็นหัวนะฮะเป็นหมวก ของวิติโก้โคตรเท่โอเคฮะไป เราจะทำการตีบวกแล้วกัน เพราะว่าผมมีไอ้หนังสือที่มันเป็น protection น่ะ ป้องกันอยู่ฮะ อยู่นี่ไง เออ มีเป็นอันนี้ไง protection นะฮะสี่เลยเอามาเลยแล้วกันแล้วก็นี่คืออ๋อโอเคฮะเอาไว้ที่หลังก่อนแล้วกัน <laughs> เราตีบวกเป็นหมวกก่อนนะโอเคฮะ จัดไปใช้สี่เวลอ่ะได้อยู่ฮะเรามีเวลโคตรเยอะเลยตอนนี้ แล้วก็ลองใส่ดูซิจะเท่หรือเปล่าฮะ โหมันโคตรเท่เลยว่ะ เป็นหัวของวิติโก้แล้วอย่างเท่เลย แล้วก็อันดับต่อไปคือจะ craft เป็นพวกเกราะมานะ ต้องแบบ craft ไปครบเซตอย่างแน่นอนนะฮะ ต้องการเป็นนี่ฮะเป็นหัวใจอันนี้เลยแบบมัน drop มาจากเจ้าออฟเวอร์มิสนะฮะ ไอหัวใจสีดำๆอ่ะ เออมีปะเนี่ย ไม่ใช่ฮะอยู่ไหนเฮ้ยอยู่นี่ดีกว่าเจอแล้วฮะ อยู่นี่ไงได้มาแค่หกอันเองมัน drop ยากมากนะอันนี้ drop ไม่อย่างยากเลย โอเคไป craft กันต่อแล้วฮะ ขาดเป็นไส้ ต้องการไส้อยู่ไหนเนี่ยไส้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 อยู่ตรงนี้ไงเอามาเลยนะฮะอ่า แล้วก็เอิมอันนี้ craft มาเลยเรียบร้อยฮะได้มาแล้วปลดล็อก achievement ด้วย สุดยอดไปเลย แต่ว่าสำหรับในการสู้กับบอสแต่ผมขอสู้ในคลิปหน้าแล้วกันนะเพราะว่าคลิปหน้าเคยจะเป็นคลิป น่าจะจบเลยหรือเปล่านะโปรเจกต์อันนี้ฮะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนแล้วกันนะว่าจะจบเลยดีหรือเปล่านะ เพราะว่าผมมี mod แบบที่น่าเล่นคือเยอะแยะมากมายเลยฮะ ต่อไปคือเป็นกางเกงนะโอเค ไป เออเราจะ craft กางเกง เอามาเลยครับง่ายสุดฮะกางเกงแล้วก็รองเท้านี่ก็ craft ง่ายเหมือนกันนะนี่ฮะ เรียบร้อยได้มาแล้ว เออตรงนี้แบบของเยอะมากในตัว มีอะไรให้ตีบวกได้บ้างเนี่ย เก็บไปเก็บไปเก็บไปเก็บของไปฮะเออหนังสืออันนี้เก็บก่อน เก็บเก็บเก็บนะฮะหัวใจก็เก็บด้วยหายากมาก แล้วก็อันนี้มันเป็นไฟ protection เหรอวะเนี่ย อืม มันป้องกันไฟได้อย่างเดียว <laughs> นะฮะ แล้วก็เอาแค่ unbreaking แล้วกันอันนี้เก็บไปฮะ โอเคแล้วก็ เกาะอันนี้มันสามารถตีบวกเพิ่มได้ปะเนี่ย unbreaking ผมอยากได้ให้มันแบบทนทานนะฮะอันนี้ โอเคตีบวกไปเลยได้ด้วยฮะเอามาเลย แล้วก็พวกกางเกงกับรองเท้านี่ผมจะไม่ตีบวกแล้วกันนะฮะ โอเคแล้วก็ขอลองใส่ให้ครบเซตสิ มันจะมี skill พิเศษอะไรก็ไม่รู้นะฮะไอชุดของวิติโก้อันนี้ จะต้องไปลองทดสอบกันดูแล้วกันนะฮะในคลิปนี้เลยไปฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย ของก็เตรียมพร้อมแล้วตอนนี้คือกลางคืนแล้วฮะ แต่ผมขอไปสำรวจไอ้ตรงที่มันเป็นเนี่ยเป็นเลวินก่อนนะเพราะว่าผมเหมือนจะเจอตัวอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ อืมเก็บไปเลยฮะ <laughs> ไม่เอามาหรอกโอเคแล้วก็ปิดประตูบ้านด้วยเรียบร้อยฮะมืดแล้วตอนนี้ แล้วก็เราจะไปที่แท่น วาร์ปกันเลยแล้วกันนะ waystone นะอันนี้ ไป เออ เหมืองนะโอเคมาละ มีจอนนี่มาหนึ่งตัวฮะเป็น baby จอนนะฮะโอเคนะก็ยิงมาเลยแล้วกันนะ baby จอน ยิงไปยิงไปยิงไป แล้วก็ผมก็ได้ลง mod เสริมก็คือเป็น mod ที่มันสามารถบอก damage ได้นะฮะ มันจะขึ้นตรงมุมอ่ะนะฮะแล้วก็มีชื่อว่า baby จอนด้วยก็เท่เลยเอาตายแล้วเอ้ยยังไม่ตายดีหว่าดีกว่าตายโอเคเรียบร้อยตายไปเลยฮะ มีของ drop ปะเนี่ยเอาไฟก่อนแล้วกันมันมืดแล้วโอเคปักไฟไว้ มีเป็นเวลตกอย่างเดียวอ่ะมันไม่ drop เป็นขวดเวลเลยเหรอนะฮะ baby จอน มันต้อง drop สิ เหมือนจะเห็นแถวเนี้ยมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ฮะโอเคเห็นชื่อแล้วด้านหน้าเลย มันคือตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวกันนะ อ๋อมันคือไมโครซิตที่เป็นสีฟ้านะฮะ ก็คือว่าไอ้ตัวนี้คือมันจะสามารถ spawn เกิดที่มันแบบเป็นพวกถ้ำแบบเนี้ยนะฮะ ก็คือมันจะเกิดเป็นตัวสีฟ้าเลยมันเป็น Ghost Room นะฮะไมโครซิต นี่ไง หน้าตามันก็ แบบเดียวกับไมโครซิตธรรมดาที่อยู่บนพื้นดินแต่ว่ามันแปลกก็คือมันจะเรืองแสงได้นะฮะแล้วก็เป็นสีฟ้าๆอย่างนี้เลย ก็จัดว่าเท่ดีนะโอ้โหหนอนหนอนสีเขียวต้องฆ่าทิ้งอะ มันอันตรายเกินไปนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะชุดผมมัน ทำไมมันรีนี่ให้เองอะ มันรีไอ้ hunger อะเมื่อกี้เนี้ยผมแบบเสีย hunger ไปมันก็รีให้เองอะเฮ้ยงงเลยวะ หรือว่าเป็นความสามารถชุดหรือเปล่า นี่ก็ไม่รู้เฮ้ยหลังเข้าอุ้ย banshee ด้วยว่ะหืมผมโดน weakness แล้วฮะตอนนี้คือมันตีมันไม่เข้านะ weakness ต้องรอแบบให้มันหายก่อนแล้วกันนะฮะตอนนี้ แล้วก็มีหน้าที่แค่ป้องกันแล้วก็ตีไปเลยฮะโอเคหายแล้ว มาเลยคิดมาคิดมา เออนั่นแหละ แล้วก็เข้าไปตีแล้วเข้าตีมันหนึ่งทีโอเคฮะสองทีเรียบร้อย ยังยังฮะยัง อืมบล็อกไว้ก็ตีเลยตาย drop ของนะฮะ drop เป็นเวลด้วยตรงนี้นะฮะแล้วก็เออ ผมต้องการนะฮะ เป็นถ่านหินด้วยตรงนี้โอเคมาเอากดผิด <laughs> จะเอาที่ไปขุดทำไมล่ะ ต้องการถ่านหินเอาไว้ฮะ drop ทีละหนึ่งอัน <laughs> ไม่มีแบบไอ้ ไอ้นั่นฮะไอ้ที่มันเป็นนั่นน่ะอะไรวะ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ที่มันเนี่ยขุดแล้วมันได้ของเยอะนะฮะ lucky ปะไม่รู้ฮะ โอเคหรือว่า fortune ปะน่าจะ fortune นะฮะโอเค นั่นก็เราจะ warp ไปที่ snow แล้วกันนะเป็นเขต biome ของหิมะนะฮะเพื่อไปตามล่าหาเจ้า ไอ้แพนกูนนะหรือว่าแพนกวินผีนั่นแหละ โอเคไป ไปกันเลย let's go เออเราเตรียมมันนี่ก่อนเผื่อแบบมีเหตุฉุกเฉินเราจะได้แบบรีบ warp กลับมาที่บ้านนะฮะกลับมาตรงเนี้ย โอเคไปกันเลย จัดว่าไม่มีตัวอะไรนะฮะด้านหน้าเลยเป็นเพนกูนนะฮะ เป็นเพนกวินผีนั่นเองนะฮะนี่เลย มันก็จะเป็นน้ำแข็งแบบเนี้ยนะฮะ เสียงก็โคตรหลอน <laughs> เสียงก็หลอนอยู่นะเนี่ยฮะมันชื่อว่าเพนกูนนะฮะ เออ แต่ว่าถ้าเกิดเราตีนี่แบบมันผมโดนลุมแน่ๆนะฮะ เฮ้ยแต่ก่อนนะผมเอ้ยทำไมผมกินอาหารไม่ได้เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ ตีเอ้ยก่อนตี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  นี่ฮะเนี่ยถ้าเกิดผมฆ่าไอ้พวก monster ได้ผมจะได้ re hunger ด้วยอ่ะ เออน่าจะเป็นความสามารถของชุดที่ผมกินอาหารไม่ได้นะฮะ โอเคน่าจะเป็นความสามารถของชุดของเวดิโก้นี่แหละโอเคเรียบร้อย <laughs> โดนลุมแล้วงานนี้โอเคตีตีมาเลย มันจะยังไม่ตายนะมันจะแบบขาดครึ่งนะแล้วมันก็มาตีเราต่อ <laughs> นี่ฮะผมแม่งแบบ โคตรเท่เลยว่ะตีตีไปตีไปเรา re hunger ได้ถ้าเกิดเราฆ่ามันได้ฮะโอเคตีเรียบร้อยฮะ re hunger แล้วตอนนี้ ตีไปเลยตีไปเลยเข้ามาเข้ามาเลยเพื่อนเออตีไป นี่ฮะมันยังไม่ตายเลย <laughs> มีแค่แบบแค่ท่อนขาวิ่งมาหาเรานะฮะมันโคตรหลอนเลยว่ะไอ้เพนกูนนะฮะโอเคเรียบร้อยเคลียร์ตรงนี้เคลียร์หมดแล้วนะฮะ มีอีกปะเนี่ย เออตรงนี้เอ้ย ไอ้อันนี้มันตัวอะไรอ่ะ อ๋อนี่นี่ว่ะไอ้ตัวนี้นี่ว่ะเออมันคนละตัวกันที่ผมเจอตอนที่ผมไปล่าวิดีโก้อ่ะเออมันเป็นคนละตัวกันนะฮะนี่ผมโดน slow slow หนักมาก โอ้โหไม่ slow โคตรหนักเลยไอ้ตัวนี้บล็อกไว้ก่อนตีฮะเรียบร้อย drop เป็นหนอนนะฮะโอเคตีไปเลยหนอนตายไปเลยฮะ มีอีกปะเนี่ย เออด้านบนนะ ด้านบนมีหรือเปล่า โอเคก็คือว่าผมจำผิดคนละตัวกับตอนที่ผมบอกว่าในคลิปของวิดีโก้อ่ะเออมันเป็นคนละตัวกัน นะ <laughs> ฮะหรือเปล่าวะอันนี้คือผมก็จำไม่ได้นะฮะลืมไปละ ผมว่าน่าจะคนละตัวหรือว่าตัวเดียวกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคไปทางเนี้ย มีไหมเอ่ยเพนกูน มีหรือเปล่าด้านหน้า โอ้โหนี่ไงฮะเกิดแบบเป็นกระจุกกระจุกเลยตรงนี้ หวัดดีพวกนายเลือดสิบนะฮะ ปักไฟไว้ก่อนมืดมาก โอเคสว่างเจิดจ้าฮะโอเคตีไปเลยเรียบร้อยโดนลุมฮะมามาเข้ามาเลย เย้ยอือหือเฮ้ยมันก็ตีแรงอยู่นะก็คือผม hunger ผมหมดไง แต่ว่าผมแบบ <laughs> หิวไวจังเลยอะหิวโคตรไวเลยว่ะ mod อันเนี้ย หิวไวเอ้ยหืมเรียบร้อยแล้วผม โดนตีลงน้ำ สวยแล้วไงสวยแล้วไงมันนี่มันมันอยู่อยู่ในน้ำนี่หว่า มันจะขาดขาดอากาศหายใจได้ปะเนี่ยไอตัวไอพวกเนี้ยนะฮะเออไม่ตื่นเต้นมากตอนนี้ พูดผิดพูดถูกหมดแล้วฮะโอเคมา เฮ้ยมันรีเลือดนี่หว่ามันอยู่ในน้ำมันรีเลือด หืม เฮ้ยขอขออาหารหน่อยเออเฮ้ยเต็มเลยว่ะ เฮ้ยโคตรดีฮะถ้าเกิดเราฆ่า พวก monster สักตัวหนึ่งได้อะเราจะรีอาหารเต็มเลย โคตรดีนะดีมากๆแต่ว่ามันข้อเสียคือมันก็มีนะก็คือเราจะกินอาหารไม่ได้นะฮะนี่ไงเออนี่ไงจริงด้วยฮะมันจะบวก hunger ตอนที่เราฆ่าพวก monster หนึ่งตัวนะฮะ บวกทั้งสี่ hunger เลยเหรอเมื่อกี้นี้เห็นเหมือนสี่ hunger นะฮะโอเค ด้านหน้าเพนกูนแล้วก็ตรงนู้นเหมือนจะมีไอ้ซอมบี้น้ำแข็งอยู่หนึ่งตัวนะฮะ มันตีแล้วมันติด slow ได้อันตรายขอกินหน่อยนะเออเรียบร้อย แล้วก็เหลือแต่เพนกูนนะขอธนูยิงแล้วกันยิงไป โอ้โดนลุมฮะ ธนูผมโคตรแรงอ่ะบอกเลยนะฮะแรงมาก ยิงไปเลยยิงไปเลยไอ้ซอมบี้มา เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วมันตีผมไปหาไอ้ตัวนั้นป่ะน่ะนั่นไงว่าแล้วไงตีไปหาไอ้ตัวนี้นะฮะเฮ้ยถอยก่อนมันตี slow หนักมากต้องวิ่งหนีฮะโดนลุมว่ะไม่ได้ละเดี๋ยวตาย ถึงแม้ของจะไม่ drop นะแต่ว่ามันก็แบบนะ ตีตีตีเข้าไปตีเข้าไปอย่าเข้ามาเพื่อนอย่าอย่าเข้ามาตีเข้าไปเรียบร้อย กูบีโคตรเยอะอะมันแยกส่วน <laughs> มันแยกส่วนกันมาตีผมเลยนะฮะ นะจุดจุดนี้ มาเอ้ยมาสองตัวนี่หว่าไอตัวนั้นน่ะไอตัวผีน้ำแข็งนะฮะเดี๋ยวกันนะ เฮ้ยโอ้โหโดนแล้วฮะผมโดน slow แล้วไม่ได้แล้วต้องต้องสู้แล้วฮะต้องสู้แล้วงานจะต้องสู้แล้วตีตีไปเลยโอ้โหไม่มากระเต็มแล้วงานนี้ โดนลุมตี อืมสวยละสวยละแต่ว่าเลือดผมก็ไม่ลดนะเนี่ยเกาะมันโคตรดีเลยว่ะชุดเนี้ย ดีมากโอเคตกน้ำไปเลยตกน้ำไปเออ เย้ย แม่งหนอนก็เกาะนะงานนี้ โอเคเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะแป๊บนึงนะ ตีตีตีเรียบร้อยตาย หลังเข้า อือมันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยตัวนี้เฮ้ยอีกตัวนึงตายเรียบร้อยเคลียร์หรือเปล่านะ โอเคเช้าแล้วตอนนี้เช้าพอดีเลย ผมไม่เกือบไปแล้วโดนลุมนะฮะ มาซอมบี้มาเข้ามาเลยเพื่อนซอมบี้ ตอนนี้คือ ลูกธนูผมหมดแล้วฮะ <laughs> หมดเกลี้ยงเลย โอเคเก็บเก็บเก็บของมาเก็บของมาเก็บเวลด้วยฮะงานนี้ มีของเต็มเฮ้ยผมได้ดาบนี่ไงดาบของมันนี่ว่านี่ฮะ เป็นดาบของไอตัวผีน้ำแข็งอ่ะเนี่ยฮะ แต่ว่าดาบแต่มัน <laughs> มันเป็นมีดปะเนี่ยผมว่ามีดแน่นอนเลยแม่งโคตรสั้นเลยฮะสั้นมากเออ โอเคเช้าแล้วแบบอุ่นใจฮะตอนเช้าเนี่ยใน mod อันนี้ เก็บของเก็บเวลมาแล้วกันนะเรียบร้อย นั้นก็ผมจะทำการ warp กลับไปที่ ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ warp ไปที่บ้านนะฮะกลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้วบ้านอันนี้อันแรกโอเคฮะเสียเวลสามเวลด้วย จากแบบจากสี่สิบเวลเหลือยี่สิบสามเวล <laughs> แม่งเวลอะใช้โคตรเยอะเลยฮะ โอเคไป กลับบ้านดีกว่าได้ของมาแบบก็เยอะอยู่เหมือนกันนะในคลิปนี้นะฮะเยอะมากเต็มตัว แล้วก็ผมต้องการจะเป็นต้องการสักหนึ่งตัวฮะเพื่อรี hunger นะฮะตอนนี้คือหิว เออด้านหน้ามีเป็น Baby John นะฮะหนึ่งตัวนั่นก็ไปฆ่าเจ้า Baby John แล้วกันเพื่อกินอาหารนะฮะ เพื่อรี hunger ไง มีนกอีกาเฮ้ยมามาเข้ามาเลยเพื่อนตีเข้าไปตีไปมันตีไม่โดนมันชอบวิ่งวนนะฮะไอ้ Baby John นะมันชอบวิ่งมาวนแล้วก็ตุ๋ยหลังนะฮะ ตีไปเลยเรียบร้อย drop เป็นขวดเวลด้วย แล้วก็อีกาเหรอตรงนี้ซอมบี้จะเอาฮะ ตีไปเลยรี hunger นะฮะเรียบร้อยโอเค กลับไปกลับบ้านดีกว่า โอเคก็จะมาทำการทดลองนะฮะก็คือผมจะทำการนะฮะ summon เจ้า scarecrow มาเป็นลูกสมุนแล้วกัน นะฮะโอเคมาก็ต้องเตรียมเป็นนี่ฮะเป็นข้าวเป็นไอ้บล็อกข้าวเนี้ย วางแบบนี้แล้วก็ต้องการเป็นไอ้หัวใจของ undead นะฮะ ก็คืออันเอ่ออันนี้เลยนะฮะเอามา โอเคก็นี้ก็เอามาฮะหัวของไอ้ scarecrow หุ่นรายการที่มันเป็นหน้ากากอีกาดำนะฮะ ผมต้องการตัวนี้ไงแบบมันเท่นะมันเท่มาก แล้วก็วางแบบนี้ วางไปวางเอาวางไปสิโอเคฮะแล้วก็เอาหัวใจนี่มาคลิกตรงนี้เรียบร้อยนะฮะนี่ไงได้มาแล้วเป็น scarecrow หน้ากากอีกาดำนะเป็นลูกสมุนของผมเองนะฮะโคตรเท่เลย ผมเป็นอย่างเท่อะ ตามปะตามปะตามปะเดินตามปะเฮ้ยเอาเดินเอาเดินหนีเฉยเลยโอเคเดินโอเคเดินตาม <laughs> เดินตามอยู่ฮะ แล้วก็มันต้องการใช้เนี่ยในการสั่งคำสั่งเหมือนกับไอ้ Mimicraft นั่นแหละแล้วก็อีกานะฮะ ก็ประมาณนี้เลย <laughs> ดูท่ามันนะฮะท่าแบบให้หยุดอยู่กับที่นะฮะ เออต้องการสักหนึ่งตัวแล้วกันต้องการเป็นไอ้ตัวนี้ฮะไอ้หัวฟักทองอันนี้มันเท่ดีนะฮะ โอเคไป ทำต่อฮะเรามีบล็อกฟางแบบจำกัดไงอันนี้ โอเคหมดละเรียบร้อย แล้วก็อันนี้เออหัวนี่มา ไว้แบบนี้ โอเคแล้วก็วางไปเลย วางไปแล้วก็เอาหัวใจนี่มาคลิกตรงด้านบนหรือเปล่าโอเคฮะประมาณนี้เลยโคตรเท่นะฮะ ได้เป็น scarecrow หัวฟักทองมาหนึ่งตัวแล้วก็ทำให้มันอยู่นิ่งก็แบบนี้นะฮะ เออ แม่งตอนนี้คือผมหิวอีกอะ <laughs> หิวแบบหิวบ่อยจังเลยนะฮะตัวผมเนี่ย อูดาบผมได้ดาบมาเยอะมากเลยได้ดาบมาโคตรเยอะนะฮะนี่ไง กี่เล่มวะเนี่ยสามเล่มนี่หว่าอุ้ยก็เยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะแล้วฮะ เก็บไปเก็บไปเก็บของก่อนละกันของเยอะมาก อาหารนี่แบบไม่จำเป็นเลยฮะเก็บไปเลยพวกอาหารน่ะ เอาดาบสักหนึ่งเล่มแล้วกันมาทดสอบว่ามันจะแรงหรือเปล่าดาบพอดีฮะโอเคปะ เราจะเออมัน damage แค่แปดเองอะ ผมว่าน่าจะกระจอก <laughs> หรือเปล่า โอเคฮะ นั้นผมก็จะเอาเจ้า Scarecrow เป็นบอดี้การ์ดละกันนะโอเคมาตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้ มาเลยพวกนายอ่ะ พวกนายคือบอดี้การ์ดของเรานะโอเคไป let's go มันตามมาปะเนี่ยโอเคตามมาอยู่นะ โอเคฮะตามมาแล้วตามมาแล้ว แต่ว่ามันเดินช้าเฮ้ยมันเดินช้ามากเลยอ่ะ เออเนี่ย <laughs> เดินโคตรช้าเลยจะไหวปะเนี่ย skeleton หนึ่งตัวนะโอเคไปตี skeleton กันดีกว่า เอาเฮ้ยเอามันอ๋อมัน warp อ๋อมัน warp ได้นี่ว่าอ๋อมัน warp ตามเราได้อ่าเรียบร้อยฮะโดน โดนบอดี้การ์ดผมตีตายไปแล้วแล้วก็อันเดอร์เทเกอร์ตรงนี้กับเบบี้จอนฮิคิปเปอร์เดี๋ยวก่อนนะ ขอตีหน่อยสิ แรงปะ <laughs> damage เข้าเจ็ดนะฮะโอ้โหแม่งอุ้ยเต็มหลังแล้วงานนี้ โอเค เดี๋ยวแต่อันเดอร์เทเกอร์มันจะเอาหรือเปล่าโอเคมันเอาฮะมันเอามันเอามันเอามันมาละ เออโอเคมัน summon ลูกน้องมันฮะ แม่งใส่เกราะทองด้วยมันไม่ติดไฟตีไปเลยฮะเฮ้ยโอ้ผมเกือบตายเนอะลืมไปลืมลืมดูเลือดโอเคฮะ ขอกินหน่อยโอเคเรียบร้อย hunger เต็มนะรีเลือดก่อน ตีมาเลยตีตีมาเลยเออตีมันเออนั่นแหละสวยสวยโอเคฮะผมตีตัวนี้ก่อนเออเรียบร้อยตาย อ่าเฮ้ยหนอนหนอนหนอน โอเคตีไปให้ผมเสี่ยวตีโดนบอดี้การ์ดผมว่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้สิเฮ้ยผมเสี่ยวตีโดนพวกนายเนี่ยโอ้โหไอตัวนี้มันเกือบตายแล้วเนี่ย งั้นผมกลับดีกว่าว่ะไม่งั้นไอตัวนี้ตาย <laughs> ยิ่งทำยากๆด้วยฮะไอพวกนี้โอเคนั้นก็กลับกันดีกว่าปะตามมาเลยพวกนายอ่ะ ตามมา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  <laughs> โอ้ไม่เกือบตายแล้วฮะไอตัวนั้นน่ะหน้ากากอีกาดำอ่ะแต่ว่าไอตัวหัวฟักทองนี่แบบ ก็นะอึดมากฮะ ตามมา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  โคตรเท่นะไอพวกนี้โอเค ก็ให้มันอยู่แบบกับที่แล้วกัน โอเคก็ประมาณนี้นะฮะเอออ่าเรียบร้อย <laughs> นะฮะโอ้ผมหิวอีกแล้ว โอเคปิดประตูก่อนเดี๋ยวกันนะผมต้องอันนี้ก่อน หานี่ก่อนดีกว่าวะหาอาหารสักหนึ่ง <laughs> สักหนึ่งทีแล้วกันเนอะโอเคหิวมากครับตอนนี้ เออ ต้องการเป็นแมงมุมสักหนึ่งตัวแล้วกันโอเคขอกินหน่อยนะเพื่อนตีไปเรียบร้อยรี hunger เต็มนะฮะตอนนี้ แล้วก็อันเดอร์เทเกอร์ตรงนู้นไม่เอาดีกว่าไม่อยากสู้นะโอเคผมจะกลับบ้านดีกว่าแล้วก็อีกาตัวนี้คาบเลย <laughs> แล้วก็ไปฮะผมผมจะเดินกลับเลยเพราะว่าถ้าเกิดวิ่งนี่คือมันจะเสีย hunger แบบโคตรเยอะเลยนะฮะ เดินไปเดินไปเดินไปเดินกลับแบบชิวๆนะฮะอย่าเพิ่งลดนะ hunger อะ โอเคไม่ลดนะฮะ แล้วก็เออไอตัวนี้คือมันมันจะรีเลือดยังไงวะเนี่ยต้องเสกน้ำยาเพิ่มเลือดหรือเปล่านะ นั้นก็เอาไว้นอกรอบแล้วกันนะก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย